เธอเป็นแค่นักศึกษาสาวธรรมดา แต่เพียงเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม เธอกลับตกลงแต่งงานกับชายชราแปลกหน้า เธอคิดว่ามันคือข้อตกลงง่ายๆ แต่ค่าตอบแทนที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เงิน ในบ้านหลังนั้นมีกระจกที่ไม่สะท้อนตัวตนของเธอ และชายชราคนนี้ อาจไม่ใช่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่าลืมกดไลค์หัวใจสีแดง กดติดตามช่องกระดิ่ง เพราะผมเป็นยูทูบเบอร์ตัวเล็กๆที่อยากเล่าเรื่องให้ทุกคนได้ฟัง ขอบคุณมากครับที่ยังอยู่ตรงนี้นักศึกษาวิทยาลัยสาวยืนอยู่ริมระเบียงอาคาร ลมเย็นพัดผ่านเสื้อฤดูร้อนของเธอ เสียงจอแจของรถรางและเสียงพูดคุยไกลๆก้องอยู่ในหู เธอรับข้อเสนอของชายชราผู้ทรงอิทธิพล เพื่อแลกกับเงินค่าเล่าเรียนที่ราวกับภูเขาสูง มือของเธอกำถุงเงินไว้แน่น แต่หัวใจกลับเต้นไม่เป็นจังหวะ วันแรกของการอยู่ร่วมบ้าน เธอเดินเข้าไปในห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่ ผนังประดับด้วยภาพครอบครัวเก่าและโคมไฟหรู กลิ่นไม้ชั้นดีและหนังเก่าปะปนอยู่ในอากาศ ชายชรายื่นแก้วคริสตัลให้เธอดื่ม เสียงแก้วกระทบเบาๆทำให้ทุกอย่างชะงัก เธอมองเขาอย่างไม่มั่นใจ และในกระจกเงาเธอเห็นภาพของตัวเองในชุดนักศึกษา ผ่านวันเวลาที่บิดเบี้ยว เธอทำหน้าที่ภรรยาในสายตาคนอื่น แต่ความรู้สึกด้านในกลับกลายเป็นกรงทอง เสียงหัวใจของเธอเหมือนโดนทุบเบาๆทุกค่ำคืน ค่ำคืนหนึ่งไฟในห้องนอนสลัว เธอนอนบนเตียงใหญ่มากมองเพดานสูง เสียงฝีเท้าชราดังขึ้น และประตูปิดเบาๆจนหัวใจเธอแทบหลุด เธอรู้ว่าการตกลงนั้นมีเงื่อนไข ต้องใช้คืนเงินทั้งหมดในเวลาไม่กี่เดือน เงี่ยหูฟังเสียงนาฬิกาดังกึกก้องในความเงียบ และเธอเริ่มรู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่มีชื่อ วันหนึ่งเขาเดินเข้ามาในห้องพร้อมโฟลเดอร์สีดำ ภายในมีรายชื่อและจำนวนเงินที่เธอต้องคืน มือของเขาปรากฏใต้แสงไฟนีออน เธอรู้สึกเสียววูบที่หลังคอ ชายชราพูดด้วยเสียงเรียบแต่หนักแน่น ว่าเขาจะเริ่มเก็บผลประโยชน์ทุกคืน และเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมรับ แสงจากโคมไฟสั่นสะเทือนราวกับเต้นรำของความกลัว เธอหลับตาลงชั่วขณะ และเมื่อเปิดขึ้นอีกครั้ง ชายชรากำลังถือกุญแจมือขึ้นมา หวังจะผูกพันเธอชั่วกาลแทนคำสัญญาที่เขาให้ไว้เธอถอยหลังช้าๆ เสียงส้นเท้ากระทบพื้นไม้ดังแผ่ว หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก สายตาของชายชราไม่ละจากเธอ รอยยิ้มของเขานิ่งเย็นเหมือนหิน เธอได้กลิ่นน้ำหอมเก่าแก่ที่ลอยปะปนกับกลิ่นสนิมเหล็ก กุญแจมือในมือของเขาส่องแสงสะท้อนจากโคมไฟ แสงนั้นกระทบตาเธอจนต้องหรี่ตา เธอรู้สึกถึงเหงื่อเย็นซึมออกจากฝ่ามือ ในหัวมีเสียงเตือนเบาๆว่าให้หนี แต่ขาของเธอกลับหนักราวกับถูกตรึงไว้กับพื้น ห้องทั้งห้องเหมือนหดตัวลง เหลือเพียงช่องว่างระหว่างเขากับเธอ ชายชราเดินเข้าใกล้ เสียงหายใจของเขาชัดเจนในความเงียบ เธอก้าวถอยจนหลังชนผนังเย็นเฉียบ เธอพูดเสียงสั่น ถามว่าถ้าฉันคืนเงินตอนนี้จะพอไหม เขาหัวเราะเบาๆเสียงนั้นต่ำและแผ่วเหมือนลมพายุ มันสายไปแล้ว เขาพูด ดวงตาของเขาแวววาวเหมือนเงาโลหะ เขายื่นมือที่ถือกุญแจออกมา เธอหลับตาแน่น เสียงคลิกของโลหะดังขึ้น แต่ไม่ใช่จากมือของเธอ เธอลืมตาขึ้นทันที กุญแจมืออยู่บนข้อมือของชายชราเอง เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะหัวเราะในลำคอ เธอคิดว่าฉันจะปล่อยเธอไปง่ายๆหรือ เสียงของเขาเยือกเย็นจนสั่นกระดูก แสงไฟในห้องสั่นอีกครั้ง และเงาของทั้งคู่ทับซ้อนกันบนผนังสีซีดเธอยืนนิ่ง หัวใจเต้นแรงราวกับกลองรบ แสงไฟกระพริบเหนือศีรษะ เงาของชายชราบิดเบี้ยวบนผนังเหมือนสัตว์ร้าย เธอพยายามถอยแต่หลังยังติดผนัง พื้นไม้ส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดใต้ฝ่าเท้า ความเย็นจากผนังแผ่เข้าสู่กระดูก มือเธอสั่นจนแทบจับอากาศไม่อยู่ ชายชราเอนตัวเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเขาแตะผิวแก้มเธอ มีกลิ่นแอลกอฮอล์และควันบุหรี่เก่า เธอหลับตาแน่นรู้สึกถึงแรงสั่นจากในอก ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ทั้งคู่ชะงัก เสียงเรียกเข้าดังต่อเนื่องในความเงียบ เหมือนเสียงเตือนจากโลกภายนอกที่หลงลืมไป ชายชราหันไปหยิบโทรศัพท์จากโต๊ะไม้ เธอเห็นโอกาส สายตากวาดไปเห็นกุญแจสำรองบนโต๊ะอีกฝั่ง แสงสะท้อนจากโลหะเล็กๆทำให้หัวใจเธอเต้นแรงขึ้น เธอก้าวออกจากเงา แต่พื้นไม้ส่งเสียงดังขึ้นอีกครั้ง ชายชราหันกลับมาทันที แววตาของเขาเข้มขึ้น มือที่ถือโทรศัพท์เริ่มสั่นเล็กน้อย เขาก้าวเข้ามา เธอถอยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอสะดุดกับพรมข้างเตียง ร่างเธอล้มลง เสียงกุญแจมือกระทบพื้นดังแกร้งสะท้อนทั่วห้อง เธอเงยหน้าขึ้น ชายชราก้มลง และในแววตานั้นเธอเห็นบางสิ่งที่เปลี่ยนไป บางสิ่งที่เหมือนกับความเสียใจ แต่ก็แฝงไว้ด้วยความลึกลับที่ไม่อาจคาดเดาแสงไฟสั่นอีกครั้ง เธอมองเห็นเหงื่อเม็ดเล็กๆบนหน้าผากของชายชรา เขาหยุดนิ่งกลางห้อง เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังชัดเจนในความเงียบ เขาค่อยๆยื่นมือออกมา นิ้วของเขาสั่นเล็กน้อย ฉันไม่ได้อยากทำให้เธอกลัวเขาพูดเสียงเบา น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เธอลุกขึ้นช้าๆยังคงระแวง สายตาเธอจับจ้องไปที่กุญแจมือซึ่งตกอยู่ระหว่างพวกเขา โลหะเย็นเฉียบสะท้อนแสงราวกับยังมีชีวิต ถ้าอย่างนั้นปล่อยฉันไปเธอกล่าว เสียงของเธอสั่นแต่ชัด ชายชรามองเธออยู่นาน เหมือนกำลังต่อสู้กับบางสิ่งในใจตัวเอง เขาเดินไปที่หน้าต่าง เปิดม่านออก แสงจากถนนส่องเข้ามาเผยให้เห็นภาพกรุงเทพยามค่ำ รถไฟฟ้าวิ่งผ่านเสียงฮัมแผ่วๆดังก้อง ฉันเสียลูกสาวไปเมื่อ2 ปีก่อนเขาพูด เธออายุเท่าเธอพอดี เธอยืนนิ่งไม่รู้จะตอบอย่างไร เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้นทุกคำที่พูด เขาหันกลับมาช้าๆเธอไม่เข้าใจหรอกว่าความโดดเดี่ยวมันฆ่าคนยังไง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ในนั้นยังมีประกายบางอย่างที่น่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก เธอก้าวถอยอีกครั้ง ขาแทบไร้เรี่ยวแรง เธอเห็นเงาในกระจกหลังเขา เงาของหญิงสาวในชุดนักศึกษา ยืนอยู่ข้างหลังชายชราอย่างเงียบงัน เธอเบิกตากว้าง ลมหายใจขาดห้วง ภาพในกระจกไม่ขยับแต่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นเงาหลอน หญิงสาวในชุดนักศึกษายืนอยู่หลังชายชรา ผมยาวปิดหน้า ปลายกระโปรงปลิวตามลมที่ไม่มีอยู่จริง และแสงจากโคมไฟสะท้อนผ่านกระจก เผยให้เห็นรอยเปื้อนสีเข้มตรงหน้าอกของร่างนั้น ชายชราไม่รู้ตัว เขายังคงพูดต่อ เสียงของเขาแผ่วเหมือนคนกำลังสารภาพบาป เธอสัญญาว่าจะกลับมาแต่เธอไม่กลับมาเลย มือของเธอสั่น เธออยากตะโกนเตือนแต่เสียงไม่ออกจากลำคอ อากาศในห้องเย็นลงอย่างรวดเร็ว จนไอเย็นลอยออกจากปากเมื่อเธอหายใจ ร่างในกระจกเริ่มขยับ คอค่อยๆเงยขึ้น และใต้ผมดำยาวนั้น เธอเห็นใบหน้าซีดขาวเต็มไปด้วยรอยช้ำ หญิงสาวในกระจกยกมือขึ้น ปลายนิ้วชี้ตรงไปที่ชายชรา แล้วเสียงกระจกแตกก็ดังขึ้น เสียงนั้นก้องไปทั่วห้องเหมือนฟ้าผ่าในใจ ชายชราสะดุ้ง หันกลับมาทันที แต่ข้างหลังเขาไม่มีใคร มีเพียงเศษกระจกที่หล่นกระจายเต็มพื้น เธอก้าวถอย เท้าเหยียบเศษแก้ว ความเจ็บแปลบทำให้เธอตื่นจากความมึนงง เลือดซึมผ่านพื้นไม้ แต่เธอกลับรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองอยู่จากทุกมุมของห้องเธอกลืนน้ำลาย เสียงในลำคอดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบ อากาศรอบตัวหนักขึ้น เหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด ชายชรายืนนิ่ง มือของเขายังสั่น สายตาจับจ้องไปที่เศษกระจก ที่สะท้อนภาพของเขาแต่เป็นเสี่ยงเธอกลับมาแล้วเขาพูดเสียงสั่น รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาไม่มั่นคงอีกต่อไป เหมือนรอยยิ้มของคนที่ขอบเขตระหว่างความจริงกับฝันได้พังลง เธอขยับถอย เสียงกระจกใต้เท้าดังกรอบแกรบ แสงไฟบนเพดานกระพริบแรงขึ้น จนทุกอย่างในห้องกลายเป็นแสงสลับเงา จากมุมห้อง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ของเธอ ไม่ใช่ของเขา ชายชราหันไปตามเสียง ร่างของหญิงสาวในชุดนักศึกษา ยืนอยู่ตรงประตูที่เปิดแง้มไว้ แสงจากทางเดินนอกห้องส่องผ่านร่างนั้น เห็นเป็นเพียงเงาทึบโปร่งแสง เธอสูดหายใจแรง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ชายชราเอื้อมมือไปหาเงานั้น เสียงของเขาแผ่วเบาเหมือนคนกำลังละเมอ ลูกใช่ลูกหรือเปล่า เงานั้นไม่ตอบ แต่เริ่มก้าวเข้ามา เสียงส้นรองเท้านักศึกษากระทบพื้นทีละก้าว ดังชัดเจนและเยือกเย็น เธอถอยหลังชนผนังอีกครั้ง และในวินาทีนั้นเธอเห็นใบหน้าของเงานั้นชัดเจน เป็นใบหน้าของเธอเองเธอหยุดหายใจ โลกทั้งห้องนิ่งสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของเธอเต้นก้องอยู่ในอก หญิงสาวตรงหน้า มีใบหน้าเหมือนเธอทุกประการ ตั้งแต่แววตาเส้นผมจนถึงรอยแผลเล็กบนริมฝีปาก เงานั้นยกมือขึ้น นิ้วชี้ตรงมาที่เธอ ปลายนิ้วเย็นเฉียบราวกับลมจากอีกโลกหนึ่ง ชายชรายังยืนนิ่ง น้ำตาคลอในดวงตาที่สั่นระริก ไม่เธอตายไปแล้วเขากระซิบ ฉันฝังเธอไว้เองกับมือ เธอหันขวับไปมองเขา เสียงในหัวสั่นสะเทือน เธออยากถามแต่คำพูดติดอยู่ที่ลำคอ เงานั้นค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวทำให้ไฟในห้องกระพริบแรงขึ้น ภาพสะท้อนในกระจกที่แตกเริ่มขยับ เหมือนเศษแก้วแต่ละชิ้นกำลังสะท้อนภาพต่างเวลา ชายชราเริ่มถอย มือของเขาสั่นหนักกว่าเดิม ฉันแค่ต้องการให้ใครสักคนอยู่ด้วย เสียงของเขาแผ่วเบาเหมือนสายลมผ่านหลุมฝังศพ เธอกลั้นหายใจ เงานั้นหยุดตรงหน้าเธอ และในวินาทีนั้น เธอรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆที่แตะต้นคอ ภาพในกระจกข้างผนังเริ่มรวมเป็นรูปร่างเดียว เป็นภาพของหญิงสาวสองคนยืนเคียงกัน หนึ่งคือเธอ อีกหนึ่งคือร่างที่ไม่มีชีวิต ชายชราทรุดลงกับพื้น เสียงหอบหายใจขาดห้วง ฉันขอโทษ เขาพูดเบาๆ ฉันไม่ควรเลือกเธอ และในขณะที่เขาเอื้อมมือจะจับเงานั้น เธอเห็นบางสิ่งที่สั่นไหวอยู่ในมือของเขา แหวนทองวงเล็กที่มีชื่อสลักไว้ ชื่อเดียวกับชื่อของเธอเองเธอจ้องแหวนวงนั้น แสงจากหลอดไฟสะท้อนวูบหนึ่งเข้าตา หัวใจเธอเต้นแรง ราวกับความจริงทั้งหมดกำลังจะเปิดเผย ทำไมชื่อฉันอยู่บนแหวนของเธอ เธอถาม เสียงสั่นจนแทบกลืนกับลมหายใจ ชายชรามองเธอ ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสน เขาพยายามพูด แต่เสียงกลับแหบพร่า เธอเหมือนกันทุกอย่าง มือที่ถือแหวนสั่นจนแทบหลุดจากนิ้ว เธอก้าวเข้าหาเขา แต่ในเงานั้นเธอเห็นร่างของหญิงสาวอีกคนยืนซ้อนอยู่ ร่างนั้นยกมือแตะแก้มเธอ สัมผัสเย็นจนผิวชาหนึบ ฉันคือเธอ เสียงนั้นดังขึ้นในหัว เสียงนุ่มแต่เยือกเย็น และเธอกำลังอยู่ในที่ของฉัน ไฟในห้องดับวูบ ทุกอย่างมืดสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอกับเสียงกุญแจมือที่ขยับเบาๆ เธอพยายามวิ่ง มือควานหาทางออก แต่กลับเจอเพียงผนังเย็นแข็ง เหมือนห้องทั้งห้องหมุนกลับด้าน เสียงหัวเราะของชายชราดังขึ้นในความมืด เสียงนั้นไม่เหมือนเดิม มันแหบต่ำปนสะอื้น ไม่มีใครไปจากที่นี่ได้อีกแล้ว แสงไฟวาบกลับมา และเธอเห็นตัวเองยืนอยู่กลางห้อง ชายชรานอนนิ่งอยู่ที่พื้น แต่สิ่งที่ทำให้เธอหยุดหายใจ คือร่างในกระจก ร่างนั้นยังคงยืนมองเธอ และยิ้มด้วยใบหน้าของเธอเอง เธอยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัด ภาพในกระจกยังคงยิ้ม รอยยิ้มนั้นนิ่งราวกับตรึงอยู่บนผิวแก้ว แสงไฟในห้องเริ่มสั่น เสียงคล้ายกระจกแตกร้าวดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่เสียง เส้นร้าวเล็กๆเริ่มขยาย แตกแผ่ไปรอบกรอบกระจกเหมือนเส้นเลือด เธอก้าวเข้าไปใกล้ ดวงตาของร่างในกระจกขยับตาม แต่ไม่ใช่การสะท้อน ร่างนั้นก้าวตามมาก่อนเธอจะขยับเสียอีก หัวใจเธอกระแทกแรง ความเย็นแล่นขึ้นสู่ท้ายทอย มือเธอสั่นเมื่อยื่นไปแตะกระจก ผิวแก้วเย็นเฉียบจนเจ็บ ทันใดนั้น ร่างในกระจกยื่นมือสวนออกมา มือของมันทะลุผ่านกระจก จับข้อมือเธอแน่นจนเลือดแทบหยุดไหล เธอกรีดร้อง แต่เสียงกลับหายไปในอากาศ เหมือนห้องกลืนทุกเสียงไว้หมด ชายชราที่นอนอยู่บนพื้น เริ่มขยับ ลืมตาช้าๆ แต่ในดวงตานั้นไม่ใช่สีของมนุษย์ เป็นเงาดำขุ่นคล้ายหมอก เขาเอื้อมมือไปหากระจก พูดด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของเขาเอง มันต้องมีใครแทนที่เสมอ กระจกเริ่มสั่น แสงไฟกระพริบแรงขึ้น ภาพในนั้นไม่ใช่ห้องเดิมอีกต่อไป แต่เป็นห้องใต้ดินมืดทึบ เต็มไปด้วยรูปถ่ายหญิงสาวนับสิบ ทุกคนมีใบหน้าเหมือนเธอ ร่างในกระจกดึงแรงขึ้น ปลายนิ้วเย็นเฉียบเริ่มลากเธอเข้าไปทีละน้อย เธอต่อสู้ดิ้นรน แต่แรงนั้นเหนือกว่ามนุษย์ ก่อนสติจะดับวูบ เธอเห็นใบหน้าของชายชราใกล้กระจก เขายิ้ม และกระซิบเบาๆแสงสุดท้ายในห้องดับลง ความมืดปกคลุมทุกอย่างราวกับม่านหนา เสียงหอบของเธอขาดห้วง ข้อมือยังถูกดึงแรงจากด้านในกระจก ผิวแก้วเริ่มเย็นจนชา แต่ข้างในนั้นกลับรู้สึกเหมือนมีชีวิต เหมือนเนื้อของมันหายใจอยู่ เธอพยายามตะโกน แต่เสียงยังคงหายไปในความว่างเปล่า มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงเกินไปสำหรับร่างที่กำลังอ่อนแรง ชายชราเดินเข้าใกล้ แสงจากปลายบุหรี่ของเขาวูบขึ้นในเงามืด ควันสีเทาลอยคลุมใบหน้า ดวงตาของเขามืดสนิทแต่เต็มไปด้วยประกายยินดี อย่าต่อต้านมันจบแล้ว เสียงของเขาเยือกเย็น ราวกับกำลังกล่อมให้เธอหลับตา แต่เธอกัดฟันแน่น ฝ่ามืออีกข้างคว้าเศษกระจกจากพื้น ปลายคมกรีดเข้าที่มือของเธอเอง เลือดอุ่นๆไหลลงบนผิวเย็นของกระจก เสียงแตกดังอีกครั้ง แรงดึงหยุดชั่วขณะ และมือของเธอเป็นอิสระ เธอหอบแรง ถอยหลังล้มลงกับพื้น แต่ภาพในกระจกยังคงเคลื่อนไหว ร่างนั้นยังคงยืนอยู่ยิ้มด้วยรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป ชายชราเริ่มถอย แววตาเขาเปลี่ยนเป็นความกลัว กระจกทุกบานในห้องเริ่มสั่นพร้อมกัน เสียงแตกร้าวดังก้องจนผนังสั่นสะเทือน เธอก็มองมือที่มีเลือดเปรอะ เลือดนั้นหยดลงพื้นเป็นวง แต่กลับไม่ซึมหาย มันค่อยๆเคลื่อนไหลรวมกัน กลายเป็นรูปร่างของเงาเล็กๆที่เริ่มขยับได้เอง และในเงานั้น เธอเห็นตาของใครบางคนลืมขึ้นอย่างช้าๆ ตาเดียวกับของเธอเอง เธอคือคนต่อไป แสงเช้าสาดผ่านม่านที่ขาดครึ่งหนึ่ง กลิ่นฝุ่นและกลิ่นเลือดเจือปนอยู่ในอากาศ เธอลืมตาช้าๆ โลกเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง กระจกทุกบานแตกกระจายเป็นเศษเล็กๆ ไม่มีเงาอีกต่อไป มีเพียงรอยเลือดที่แห้งเกาะบนพื้น เหมือนบางสิ่งเพิ่งผ่านไปเมื่อคืน ชายชราไม่อยู่ในห้อง เพียงกล่องไม้เล็กๆวางอยู่ตรงกลาง บนฝามีแหวนทองวงเดิมวางนิ่ง ชื่อที่สลักไว้ถูกขีดฆ่าอย่างแรงจนแทบมองไม่ออก เธอค่อยๆเดินไป สัมผัสกล่องนั้นด้วยมือสั่น ภายในมีรูปถ่ายเก่าของหญิงสาวในชุดนักศึกษา ยืนยิ้มอยู่ข้างชายชราในวันอากาศดี ข้างหลังภาพมีลายมือสั่นๆเขียนไว้ว่า ขอโทษที่ฉันพยายามแทนที่เธอ ลมหายใจของเธอสั่น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ทุกเสียงในห้องเริ่มจาง ราวกับสิ่งที่อยู่รอบตัวกำลังค่อยๆละลาย เธอมองไปที่กระจกที่แตกเหลือเพียงเศษเล็กๆ ในเศษแก้วนั้นเธอเห็นเงาของตัวเองยืนอยู่ แต่คราวนี้เงานั้นไม่ยิ้ม มันเพียงพยักหน้าช้าๆ เหมือนจะบอกว่าตอนนี้เธอเป็นอิสระแล้ว เธอเดินออกจากห้อง แสงแดดภายนอกอบอุ่นแต่แสบตา กลิ่นลมเช้าและเสียงนกร้องดังขึ้นพร้อมกัน ประตูปิดลงอย่างแผ่วเบา ไม่มีเสียงสะท้อนจากกระจกอีก เพียงแค่ลมหายใจของหญิงสาว ที่ค่อยๆเบาลง ในโลกที่เหลือเพียงความเงียบและอิสรภาพที่ได้มาพร้อมรอยแผล